สวัสดีค่ะ ชื่อไอซ์นะคะ เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนอนันตรักษ์การบริบาลรุ่นที่ 9 นะคะ ปัจจุบัน ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลหัวหินนะคะ ตำแหน่งผู้ช่วยนักกายภาพบำบัดนะคะ คือถ้าจะให้พูดถึงว่าทำไมต้องเรียนโรงเรียนอนันตรักษ์การบริบาล คือพี่เป็นคนคนหนึ่งที่อยากจะทำงานในโรงพยาบาลมาก ก็เลยต้องศึกษาหาข้อมูล ซึ่งเจอกับโรงเรียนอนันตรักษ์การบริบาลด้วยการไปแนะแนวที่โรงเรียนเก่าของพี่นะคะ คือคิดไม่ผิดที่ตัดสินใจเรียน เพราะว่าอนันตรักษ์มอบโอกาส ให้พี่ได้มีอาชีพที่มั่นคง คือทำไมถึงถามว่าทำไมถึงต้องไปเรียน มาสมัครงานเลยก็ได้นี่ ก็คือการไปเรียนเนี่ยเพื่อไปศึกษาหาความรู้ เพื่อให้ตัวเองมีความพร้อมที่จะมาทำงานในโรงพยาบาลได้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นพี่คิดไม่ผิดเลยค่ะ และต้องขอบคุณทางโรงเรียนที่มอบโอกาส มอบงานที่มั่นคง ให้มีทุกวันนี้ได้ขอบคุณมากๆค่ะ
ไม่ใช่แค่ตัวเองเท่านั้น แบ่งรอยยิ้ม แบ่ง